ที่ผมนำญี่ปุ่นเข้ามา
2011
ここでデンドロビウムとはどのような植物か触れてみたいと思います。
2019 8
019
タイ北部の山岳地帯には
1119
数多くのデンドロビウムが自生しています。ノビル系デンドロビウムは
ก่อสร้างคนทำงานก่อสร้างแบบนั้นอย่างเดียว
海抜1500
ก็ได้ดีเนาะ
ครับ
メートルから2000 メートルくらいの高
ระเบียบแบบแผนเขาจะเป๊ะๆไง
ใช่เป้าหมาย
冷地に
ต้องนับด้วยที่
ชัด
自生しています。
ครับ
อืม
ตอนนั้นขนหัวเต็มหัวครับ
樹木の枝や
ครับ
枯れ木にでも着生しているデンドロビウムは、
เป้าหมายชัด
อันนี้ที่ไหนที่ญี่ปุ่นหรือบ้านเราเนี่ย
寒気には
บ้านเฮา
ของ
冬に
ได้ไง
อำเภอดอยอินมั้ง
発生する霧以外にはほとんど水分が得られません。
นะครับ อันนี้ก็คือบ้านเฮา
この高冷地では
ว่าบ้านเฮามีศักยภาพมหาศาลเนี่ย
冬には夜間0度近くまで気温が下がることもあります。このような環境のもとにあっても、
นะครับ เนี่ยครับ
デンドロビウムは
มันอยู่ของมันโดยที่ว่ามันมีใครคือปุ๋ยคือยาคือน้ำมัน
傷んだり枯れたりすることはありません。
อ่ะ
เมื่อมันมีใครคือปุ๋ยคือยาคือน้ำมัน
デンドロビウムは乾燥にも強く、
ปรากฏว่า
また
นะครับเขายับมา
低温にも強い大変丈夫な植物なのです。
อาจารย์ทั้งหลายที่ไปยับมาเอากล้วยไม้ป่ามาปลูกมันตาย
อ่ะ
อาจารย์ มันก็ถามผมว่าอาจารย์ที่จะมาง่าวเนาะผมก็บอกว่าที่มาง่าวเนาะกล้วยไม้มันอยู่กลางป่ามันมาตาย
เออ มาตาย
ทิ้งเอามาปุ๊บมันตายมันผิดปกติอะไรหรอต้องหาความผิดปกติให้เจอ
ถูก
อาจารย์บอกอู้
ก็หนอ
中央に立てます。
เออ
株元より。
พอมาเจอ
เนี่ยครับ
มันไปว่า
คือที่อาจารย์หวานมันกลัวอย่างงอ ไอ้กล้วยไม้มันเป็นท่าอากาศนะครับกล้วยไม้เป็นท่าอากาศแอร์รูด มันอยู่กลางบนเขามันก็อยู่มันได้
ใช่
เงียบห้าอากาศมาใส่กระถางนั้นพลาสติก นะครับในหนังสือมันเขียนน่ากลัว ว่าหูมันจะต้องมีหูสปาสเปนหูมัน <laughs>
อ่า
ว่ากระถางมันต้องมีหู
อ่า
นะในหนังสือตำราอาจารย์ระพีก็เขียนไว้นะ
อ่า
กล้วยไม้มันต้องมีหูนะนี่ อาจารย์วานมันก็กลัวอ่ะ อันนี้มันมีหูกระถางหน้าสอง
อ่า
แล้วอันที่หนึ่งนะอันที่สองนะฮะ ผมวิจัยต่อก็คือว่า ตัวได้เอากระถางไอ้ ตะแกรง15กับ24มาที่ผมเพิ่งบอกอันนี้เขาจะไปอู้เช็คชัดกว่านั้นก็คือว่าที่มันกลัวแท้ๆคือกลัวตรงนี้ครับ นี่ครับ อาจารย์พอนะ อันนี้คือ ตะแกรง15หลุม
อ่า15กับ
อันนี้
24ฮะ
24ขนาดของมันเต้ากัน นะครับ
ไซส์อ๋อ
ไซส์ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันนะ
อ่าใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันปุ๊บนะครับ ผมไปอู้เขา ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าขี้หัวแฮมันต้องขายชาติขายแผ่นดินหาเอาชาติเอาแผ่นดินมาทำของขาย ทำได้เลยนี่ไงหาแป้งอะขายอะ 1 ตารางเมตรเขาลงได้มากกว่า100ต้น
ครับ
1 ตารางวาเขาลงได้มากกว่า400ต้น
400ต้นครับ
400ต้นสมมุติว่าผลตอบแทนต้นละ5 บาท นะครับผลตอบแทนต้นละ5 บาท1 ตารางเมตรนะครับในอันนี้เขาจะใส่ได้มากกว่า ห้า
ตารางวากับ400ต้นเมื่อกี้เนาะ
ตารางวากับ
400-500ต้นครับ
400 คูณ5 ผมก็ทำให้แกดูเลยผมทำให้ดูป้ารอมาดูด้วยนะครับ
เออเออเออ เออนะ อ่า อ่าอ่า
ว่า คนที่ทำคือคนนู้นครับ
อ๋อ
ผมยังไม่ได้ทำผม
อ๋อ
มาดูผมไปปั่นรถถีบม่วนกว่า
เออ
ผมไปปั่นรถถีบ
อืม
แล้วเสร็จแล้วผมว่าเนี่ยห้างเป็นนี้อาจารย์ว่านี่ห้างอากาศ
อ๋อ
นะครับ ห้างอากาศนี่คือ air route มันหมุนได้ไง
ครับ
คุณ สิ่งที่คุณจะต้องคุณต้องเฮียนหูได้มันอยู่ได้ใดแล้วเยี่ยมันอยู่ได้
ครับ ครับ
แม่นะครับ
ครับ
รัศมี อาจารย์ว่ามันต้องกลัวตรงนี้ มันกลัวความจริงที่ตั้งอยู่
ไปว่าครูหวานผมนะ
ไอ้ก่อนนั้นไปคู่มันรู้
ไปคู่ ไอ้บอกว่าไงวะ การแปลงอ่ะอีตัวน้อยมันแปลงไงมันแปลงไอ้ขี้ข้านดู ไปปั่นรถถีบดีกว่ามาดูอ่ะ อาจารย์เข้าใจว่าผมมาดูแล้วเพราะอย่างว่าผมมาดูเพราะว่าคนที่ดูคือเขานะครับเขาจะมีเครื่องวัด
ครับทุกอย่างทุกอย่าง
EC กับ PS
ที่มัน
EC กับ PS Control อยู่ว่า
อ่า
เขาจะส่งข้อมูลมาให้โดยการที่ว่าทายตัวเลขส่งการทำงานมาคือแล้วไอ้มาดูว่าถ้ามันเกิดปัญหาก่อนไอ้จะดู
ครับ
ถ้ามันมีปัญหาไปดูไม่อย่างหรอก
มันทำของมันได้ต่อไปปล่อยมันไป
ครับ เพราะงานเขาวางจนนิ่งหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ว่าถึงหมดอ่ะผม
ทุก ทุกเคสนะรู้อยู่แล้วทุกศาสตร์มันอยู่ในนี่ละ การยากซึ่งแค่มันโตอ่ะสองสายพันธุ์นี่นะ
แล้วก็ตัวได้เอากระถางนั้นมานะครับ แล้วอันการตลาดง่ายมากอาจารย์
อ่า
อันไม่ใช่อันนี้มาเอาไว้ลงลุ่มเอากระถางใหญ่ นี่ครับมาส่งมานี่ นี่นะครับอาจารย์หลักการก็คืออันนี้แปลงในประเทศอันนี้ไปอยู่ต่างประเทศรอ
อ่าอ่า อ๋อ
ไปถึงกับปุ๊บยบยับสวมเนี่ยจบแล้วไง